น้องดีมกันต่อบ้างนะครับไปพีพีนี้เอาหนอ่งไป กับเพื่อนๆกับดีมทันน้อยๆนะจะเอาอะไรเยอะไปมันอยู่ครับเพื่อนดีมกัมันอยู่ล้อหลังสะบัดเดี๋ยวต้องเบร์นยางครับผมเบร์นยางไม่เป็นว่ะแม่งเลยไปเดี๋ยวเราเูีัยต่อครับเรื่อยาเอาดิเอ็กแฝงบางทีน้องดีมหรอยเยอะแล้วก็ได้นะห็นสเต,ตอร์ยังเล็กไปครับเพืเ่อนๆสิบสี่ยี่แปดเอ้ยสิบสี่ยี่เจ็ดเล็กมาก ต้องเพิ่อมอีกไปครับเพื่อนๆรู้กันต่อครับเรนนี่ก็จำใจเลยสนามก็ค่อนข้างคนประมาณปานกลางนะครับเพื่อนๆไม่เยอะไม่มากก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่คือเราต้องเว้นแบบเป็นระบบนะคือเว้นหลายๆคันนะครับเพื่อนๆ S, ile, <S, <S I N W C ่ความมั่งค okay. oh, hmm. mm ั่งด้านการเงินไทยสายเกมคองเกมเขาไปตั้งกีกินได้มีบริการฝากของผ่านทุตมานี่ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคานที่สำคัญใครเข็บนัจไดไปรบบจากช่องผมเนี่ยรับโบนัสเพิ่ม20%ทุกคนนะครับฝากถึงพันได้200เล่ที่สำคัญเนี่ยเล่นครบ7วันรับไปเลยครับเพื่อนๆ0บาทนะโปรโมชั่นทีกเดือนไม่ได้มีมาบ่อยครับ ก็แอดไปได้เลยนะใครอยากได้บริการดีๆเอดติ้งตอบช็คไวการเงินงเของมั่นคงไม่มีปัญหาเพราะเขาเปิดไปยาวนานเลยครับเพื่อนถ้าเกิดเรื่อนสนใจนะก็แอดไปได้เลยผมเอสไอติจากปีสิบอย่างเดียวจะได้ทหน้ารถเครื่องร้อนว่ะเป่ายางเป็นเปล่าว่ะ แล้วบอกเบรกมันไม่ค่อยเท่าไรไงผมเลยไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนคือมันมีแต่เบรกหน้าไงเบรกหลังไม่มีเราก็กลัวนะกลัวล้อจะหลุดอะไรชิบหายเลยล้อหลุดไปเปลี่ยนต่อออนหลอดอ่อนสองข้อเทะแค่โอริโอ้สิบบาทโอ้ยลูกวิลูกวิยกโหดมากกันดูดิเราซอยสักสองรอบครับเพื่อนรู้สึกว่าล้อหน้าล้อหลังมันแปลกๆ,ๆว่ะอกยกสุดจัด ย,ย,ย้อนสู่กากปลาราเค็มขนาดปลาราอดดังบอกว่าสุดเจ้ขอผมรอรอนะขอผมรอรอนะเออน่าจะได้แลนะ้ว ก่อนได้เปรียบอะครับแค่นะไม่สําคัญหรอกครับออกก่อนได้เตรียนบนะของจริงคนออกก่อนนี้ยเขาทุกคนรักไก่ค่ับเพื่อนๆแต่ผม,ร,ม,มรักคืนนะคระับเกินท้านรักสองรอบน่าจะได้อยู่นะครับรถเมล์ไ,ปไ,ปไ,ปไปเลก็ไม่มีร้อยสิบเลยไม่ค่อยมีร้อยสิบ แเตอร์ผมยังเพิ่มได้อีกนะเพิ่มไปสักสิบสี่ยี่สิบเก้าน่าจะกำลังดีครับเพื่อนๆครับผมไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยว<ๆ>ไปร้อยยี่ห้าต่อครับเพื่อนๆไม่รู้ร้อยยี่ห้าถึงสิบนาทีหรือยัง <c oughs> ถ่ายคลิปเอาเวลาครับ <c oughs> ไม่ได้เอาโบ๊ <c> ือ <oughs> อยากให้มีคลิปให้เพื่อน <c oughs> ๆดูไงอยากมีคลิปให้เพื่อน <c oughs> ๆ,ๆดูแบบเต็มระบบไงไปเก้าเอกรอบสองรอบ <c oughs> เดี๋ยวเราเอาร้อยรอบนี้รอบเดียวก็ต่อร้อยยี่ห้านะ ตัวเองแดกตัเองนะรถตัวเองแดกกูซะเองนะโอ้โหตัวเองครับคือรถสเตปชักมันก็ต่างกันนะครับเพื่อนๆรถก็สเปคต่างกาันเออเขาเรียกว่าไรเวฟก็สเตอร์ใหญ่กว่าลูกก็ใหญ่กว่านะครับแต่มันสเตอร์ดีมา14 27เออเวฟ14 28ก็ค่อนข้างที่จะเล็กครับเพื่อนๆมันยังวิ่งได้อีกแหละเออมันยังวิ่งได้อีกนะแต่แบบว่าเราเอาเท่าที่ไหวก็บอกครับ,รบไปเพื่อนอีกรอบนึงเหียียวต่อ100ชั้น กว่ตูด <Labor> จ้ะว <vastly amplify> <People> ้าวว้ยวกว่ตูดกว่ตูดครับเล่นปิดแล้วเหรอยังยังยังไม่ปิดยังไม่ปิดยังไม่ปิดเกี้ยวสองผมมันสะดุดตๆ๊ดๆๆๆๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรวะ ร้อนเลยโอ้โหแมวออแล้วแมวออแล้วครับเพื่อนๆน้องดีมร้อนหลังสะบัดบ่อยมากต่อมาสครับครับสำรับจบไปเดี๋จอกันสำรับ,รบ,รบจะะบ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it. Someday. Obsessive, oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey so ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's